ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rev and Ride ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคต วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับหนึ่งในยานอากาศไร้คนขับที่ล้ำสมัยที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก MQ เก้า Reaper รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกยกระดับดีไซน์สมรรถนะและระบบอัจฉริยะให้ตอบโจทย์ทั้งการทหารและภารกิจเฉพาะทาง พร้อมหรือยัง ไปชมกันเลยครับ Exterior Design ภายนอก MQ เก้า Reaper สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ที่ล้ำอนาคต โครงสร้างหลักผลิตจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และไทเทเนียมน้ำหนักเบา แต่แข็งแรงทนทานตัวเครื่องถูกออกแบบให้มีผิวเคลือบกันเรดาร์ Steel Coating พร้อมปีกทรงปีกกนกที่ช่วยให้ลู่ลม ลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพในการบิน สีภายนอกมาในโทนแอร์ดงดำด้านแบบ tactical ให้ความรู้สึกดุดันพรีเมียมและล้ำยุคพร้อมล้อ landing gear ระบบไฟฟ้าและแผงเซ็นเซอร์รอบคันที่ฝังแนบสนิทกับตัวเครื่อง ดูเรียบหรูและทันสมัยทุกมุมมอง Performance สมรรถนะ ในด้านสมรรถนะ MQ เก้า Reaper สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Hybrid Jet Turbine Engine ทำให้สามารถบินได้ไกลกว่า สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง พร้อมเพดานบินสูงสุดกว่า ห้าหมื่น ฟุต ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่ารุ่นก่อนเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ระบบ เอ ไอ Flight Assistant รุ่นใหม่สามารถคำนวณเส้นทางหลบเลี่ยงภัยอัตโนมัติ และประเมินสถานการณ์แบบเรียลไทม์ทำให้ MQ เก้า Reaper กลายเป็นหนึ่งในโดรนที่ฉลาดและเร็วที่สุดของยุค Interior ภายในและระบบควบคุม แม้จะเป็นยานไร้คนขับแต่ MQ เก้า Reaper สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้สามารถควบคุมได้ทั้งจากสถานีภาคพื้นและภายในห้องนักบินเสมือน Virtual Cockpit แผงควบคุมถูกดีไซน์ใหม่แบบ Holographic Touch Interface พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบ สาม มิติ HUD ที่สามารถแสดงข้อมูลเป้าหมายเส้นทางและการวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆ แบบเรียลไทม์ภายในตกแต่งด้วยโทนดำเทาพร้อมแสงไฟเลดสีแดงให้บรรยากาศเหมือนอยู่ในศูนย์บัญชาการระดับสูง Safety Feature ความปลอดภัย MQ เก้า Reaper รุ่น สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่น ระบบ เอ ไอ Failsafe หากสัญญาณควบคุมหายจะเข้าสู่โหมดกลับฐานอัตโนมัติ ระบบหลบหลีกอัตโนมัติด้วยเซ็นเซอร์ LiDAR รอบทิศทาง ระบบป้องกันการเจาะระบบด้วย Quantum Encryption ระบบดับเพลิงอัตโนมัติภายในช่องเครื่องยนต์ ทั้งหมดนี้ช่วยให้มั่นใจว่าภารกิจจะปลอดภัยในทุกสภาวะ Prices ราคาและการเข้าถึง เนื่องจาก MQ เก้า Reaper สองพันยี่สิบหก เป็นยานพาหนะทางทหารระดับสูงราคาจึงอยู่ในระดับพรีเมียมเริ่มต้นประมาณ สี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ดอลลาร์สหรัฐต่อหน่วยขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระบบที่ติดตั้ง อย่างไรก็ตามมีการพัฒนาเวอร์ชันเพื่อการวิจัยและพลเรือนในบางประเทศ ซึ่งอาจมีราคาเริ่มต้นที่ถูกกว่านี้ เพื่อรองรับภารกิจพิเศษด้านสิ่งแวดล้อมหรือความปลอดภัย และนี่คือ MQ เก้าRapper รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ถูกยกระดับทั้งในเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีและศักยภาพพร้อมลุยทุกภารกิจไม่ว่าจะเป็นสงคราม หรืองานช่วยเหลือมนุษย์ในสถานการณ์วิกฤต ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Rev and Ride เพื่อไม่พลาดรีวิวเด็ดๆ แบบล้ำอนาคตแบบนี้อีกแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ